สวัสดีค่ะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับมาตรการพักชำระหนี้นะคะของธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมตามมาตรการรัฐนะคะค่ายพักชำระหนี้2เดือนวันนี้ช่วงนี้คุยกันเรื่องธนาคารกรุงเทพใครที่เป็นลูกค้าธนาคารกรุงเทพมาฟังทางนี้นะคะเอ๊ะว่าจะติดต่อยังไงที่ไหนทำยังไงดีนะคะอ่ะนะมาดูหลักการกันก่อนนะคะธนาคารกรุงเทพเขาช่วยเหลือลูกค้าแบ่งเบาภาระหนี้ที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของรัฐนั่นเองนะคะพักชำระหนี้2เดือนนะคะสำหรับลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME และสินเชื่อรายย่อยนะคะในพื้นที่ควบคุมและนอกพื้นที่ควบคุมที่ต้องปิดกิจการนะคะจากมาตรการการควบคุมของทางการนั่นเองนะคะคุณสามารถติดต่อสอบถามและแจ้งความประสงค์ในการพักชำระหนี้ได้นะคะใครที่เดือดร้อนก็คือ แจ้งไปนะคะนะแต่บางคนก็บอกว่าฉันยังพอไหวนะยังไม่อยากพักชำระหนี้หรืออะไรผ่อนได้ก็คือผ่อนปกตินั่นเองนะคะอ่ะนะคุณต้องแจ้งเขานะคะที่ สาขานะคะธนาคารกรุงเทพต่างๆหรือนะคะโทรมา เบอร์1333นะคะ1333นะคะเลข1แล้วก็33ตัวว่างั้นเถอะนะคะหรือที่02 645 5555นะคะ02 645 5555นะคะจะลงทะเบียนก็ได้ ผ่านเว็บไซต์ของ bangkokbank.com นะคะ www.bangkokbank.com นะคะนะก็เริ่มได้เลยวันนี้จนถึง15สิงหาคม2564นะคะเราจะต้องผ่านภาวะวิกฤต covid -19 ไปได้ด้วยดีไปได้ด้วยกันนะคะเจนนี่ส่งพลังใจให้ทุกคนค่ะลูกค้าธนาคารอื่นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังต่อนะ